รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดย
เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหมุนตามโลกและ Eyes on Globe วันนี้เรายังได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์ดร.สมภพมานะรังสรรค์ ซึ่งวิเคราะห์อะไรแล้วเนี่ยค่อนข้างชัดเจนแล้วมีประเด็นมีข้อมูลที่สนับสนุนนะครับจากบทที่ท่านให้สัมภาษณ์ที่ผ่านมาทุกครั้ง วันนี้เราจะพูดคุยของเรื่องของ โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะ พูดถึงว่าจะเป็นต่อไหม หลังจากที่มีการให้สัมภาษณ์ของประธานาธิบดีปูตินกับทักเกอร์คาร์สันนั้น จะมีผลบวกมีคะแนนบวกกับ โดนัลด์ทรัมป์อย่างไร ที่จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีในสมัยหน้าก็อีก1ปีจากนี้ไปเนี่ยนะครับเอาละครับเรื่องนี้เราจะมาฟังบทวิเคราะห์กับท่านอาจารย์สมภพสักครู่เดียวครับ ครับไปพบกับท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์กันเลยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
เราพูดกันต่อติดนะ
ครับ
เรื่องของการสัมภาษณ์ของปูติน ให้กับทักเกอร์คาร์สัน มี เขาว่าอาจารย์คิดมองว่าจะมีผลบวกกับโดนัลด์ทรัมป์สำหรับเลือกตั้งสมัยหน้าอีก1ปีจากนี้ยังไงครับ
แน่นอนเลยเพราะว่าคนที่ได้ประโยชน์สุดๆเนี่ยคงไม่ใช่ <laughs> ปูตินคนเดียวนะครับแต่ว่าโดนัลด์ทรัมป์ฐานะได้เป็น โอกาสขึ้นมาเป็นผู้สมัครในที่เป็นตัวแทนรีพับลิกัน
เป็นนอมินี
ผมว่า ค่อนข้างจะแน่นอนพอสมควร
ครับครับ
ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคบางอย่างขวางกั้นอยู่
เออเออ
นะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยศาลสูงก็ออกมาให้ความเห็นทำนองว่าโอกาสจะไปเหนี่ยวรั้งทรัมป์ ไม่ให้สมัครโดยข้อหาว่าไปยุยงให้ก่อความไม่สงบเนี่ย
เออเออ
คง
ที่แคปิตอลฮิลล์อ่ะ
นะครับ
อ่าอ่า
คงเป็นเรื่องที่ซับซ้อนนะพูดง่ายๆว่า
เออ ไม่เห็นด้วย
ยังมีท่าทีที่จะต้องมีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นอ่ะ
เออ เออเออ
เพราะอะไรครับเพราะว่าไอ้เหตุการณ์ของ
แล้วก็รัฐบาลสหรัฐเขาก็ไม่ห้ามเรื่องนี้ด้วยถูกไหมฮะ
คือรัฐธรรมนูญสหรัฐเนี่ยมันมีการพูดถึงเรื่อง insurrection ว่า
เออ
ไม่เฉพาะประธานาธิบดีข้าราชการหรือใครก็ตามเนี่ย
เออ เออ
ถ้าคุณ มีการทำให้เกิดความ ไม่สงบ
เออ
นะของบ้านเมืองนะที่ทำให้บ้านเมืองเองสุ่มเสี่ยงต่อเรื่องปัญหาเสถียรภาพทางด้านความมั่นคงแล้วเนี่ย
เออ เออ ครับครับ
คุณไม่มี คุณเป็น ข้าราชการอยู่คุณก็ต้องออก
เออ
หรือว่าคุณจะมาสมัครเป็นข้าราชการหรือว่าจะสมัครมารับเลือกตั้งก็ทำไม่ได้
อืม อืม
มันเกิดขึ้นในช่วงไหนครับมันไอ้กฎหมายฉบับเนี่ย มันเกิดขึ้นในช่วงหลังจากที่เกิดไอ้ Civil War ในสหรัฐอเมริกา
อ๋อโอเคสงครามกลางเมืองอ่ะอืมอืม
นะครับที่เรารู้กันนะว่าไอ้สงครามกลางเมือง
เหนือกับใต้อ่า
ฝ่ายเหนือฝ่ายใต้รบกันเนี่ยมันได้เกิดขึ้นในช่วง สักปี 1861ถึง65 ไอ้ช่วงกลางๆค่อยเป็นทางปลายของรัชกาลที่
ครับ
4 ของเรานะฮะตอนนั้นอับราฮัมลินคอล์น
ครับครับ เป็นประธานาธิบดี
เป็นประธานาธิบดีแล้วก็เป็นช่วงที่พรรครีพับลิกันเริ่มก่อเกิดใหม่ๆด้วยนะฮะ
เออเออ
นะครับก็ในช่วงเนี้ยนะฮะ แล้วเมื่อในสุดฝ่ายเหนือนะที่นำโดยลินคอล์นเนี่ย
เออ
ชนะ สงครามกลางเมืองครั้งนั้น
ครับ
นะ แล้วก็ทำให้มีการตรากฎหมายออกมา
เออ
ว่า ถ้าผู้ที่ก่อให้เกิดเหตุการณ์ insurrection เนี่ยอย่างที่ว่านี่นะฮะ
เออเออ ก่อความไม่สงบอ่ะ
ก็จะไม่สามารถรับราชการได้นะอะไรต่างๆได้
อืมอืม
แล้วมันก็เลยเกิดเป็นเคสตัวอย่างขึ้นมาในปี 1869 นะก็ไอ้กฎหมายฉบับนี้มันออกมาสักประมาณสักปี
เออ
18668 เท่านี้นะฮะ
เออเออเออ
นะครับหลังจากที่สงครามกลางเมืองได้ผ่านพ้นไปสัก 3-4 ปีพอสงครามกลางเมืองมันสิ้นสุดในปี
ครับ
1865 ใช่ไหมฮะนะ
ครับ
แล้วในปี 1869 เนี่ยมันก็จะมีคนคนหนึ่งไปฟ้อง
อืม
โดยอ้างถึงไอ้กฎหมายฉบับนี้
เออ
ว่ามีผู้พิพากษาอยู่ 3 คน
ครับ
ที่มาตัดสินคดีของเขา
เออ
ว่าผู้พิพากษา3คนนี้ไม่มีสิทธิ์ตัดสินคดีของเขาเพราะอะไรครับเพราะผู้พิพากษา3คนนี้ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นฝ่าย
เออ
Federate เป็นฝ่ายใต้อะนะครับ
เออ เออเออเออ
เป็นฝ่ายที่ insurrection มาแล้ว
เออเออ
นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาตัดสินเขา
ครับ
นะฮะ
ครับ
ก็เป็นไงครับก็หลังจากนั้นไอ้คดีนี้เขาเรียก Griffin case
เออเออ
ถ้าใครตามการเมืองอเมริกาก็จะรู้แหละนะในเหตุการณ์ในปี
เออ
1869 เนี่ยเขาก็อ้างอิงไอ้เหตุการณ์อันนี้ของคนไอ้มิสเตอร์กิฟฟินนี่แหละ
เออเออ เออ เออเออ
ที่ไปฟ้องนี่นะฮะนะครับนะว่าเป็นคดีตัวอย่างนะครับ
เออ ครับ
ว่า แล้วก็อาจจะเชื่อมโยงถึงการที่ทรัมป์เองเนี่ยถูกกล่าวหาว่าไปยุยงให้คนบุกสภาคองเกรสในวันที่ 6 มกราคม
เออเออ ครับ
ปี 2021 ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก่อนที่ไบเดนจะสาบานตนเป็นประธานาธิบดีแค่อาทิตย์2อาทิตย์นะฮะ
ครับครับ
นะครับก็อันเนี้ยจะเป็นเคสที่เรียกว่าน่าจะเป็นเคส หลักๆเลยที่ทำให้ ทรัมป์เนี่ยไม่สามารถสมัครได้แต่ว่าหลังจากนั้นไม่กี่ปีประมาณสัก1873เนี่ยมันก็มีการ
เออ
pardon นะฮะมีการออกกฎหมายนิรโทษกรรม
เออ เออ
ว่าใครที่ก่อเหตุการณ์ไม่สงบทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเหนือฝ่ายใต้ทั้งหลายเนี่ย
อ๋อ
<laughs> ไม่มีโทษอีกต่อไปแล้ว
เออ
นะครับนี่คือประวัติศาสตร์อเมริกานะฮะเท่าที่ซึ่งคนส่วนใหญ่จะไม่รู้นะถ้าเราตามอ่านตามศึกษาแล้วก็จะพอรู้นะครับนะครับฉะนั้นแต่ว่ากฎหมายฉบับนี้มันก็ยังมีการอ้างอิงเรื่อยมาแหละแต่ว่ามันกำกวมมากว่า
เออ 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 เออ
อะไรมันคือ insurrection
เออ
นะมันต้องเข้าข่ายยังไงถึงเรียกว่าเป็น insurrection นะฮะ
อืมอืมอืม
นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นอันหนึ่งแหละที่จะใช้ได้อย่างทรัมป์ได้ ถ้าเผื่อว่าศาลสูงเองเกิดตัดสินออกมา
เออ เออ
ศาลสูงที่มีอยู่ 9 คน 9 คนนี้เป็น conservative ทั้ง6คน
อืม
นะ conservative ซึ่งว่าสายอนุรักษ์นิยม 6 คนเนี่ย3คนตั้งโดยมือของทรัมป์เอง สมัยที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีงวดที่แล้วนี่นะฮะ
โอ้ เออเออเออ
นะครับฉะนั้นก็ต้องรอข้อมูลจากศาลสูงอีกครั้งหนึ่ง
อืม
และไอ้คดีอื่นๆ ที่ทรัมป์เจออยู่ 91 คดี ซึ่งก็มีการวิเคราะห์กันว่าทรัมป์น่าจะติดคุก ถ้าเผื่อว่าเหตุการณ์
อืม
มันได้เกิดการตัดสินขึ้นมาในช่วงก่อนเลือกตั้งนี่นะฮะ
อืม
นะครับ แต่ว่ามันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในปี 1920 ครับ นะ
เป็นพาร์ดอนอีก
1920 คือครับมีผู้สมัครอิสระรายหนึ่ง ซึ่งลงสมัครแข่งขันตำแหน่งประธานาธิบดี
เออ
และตัวเองติดคุกอยู่ครับ
เออ
และไอ้ผู้สมัครคนนี้สามารถลงสมัครแข่งขันได้นะฮะแล้วได้คะแนนมันต้องล้านคะแนน
เออ
ล้านเสียงอะนะฮะ
เออ
มันก็เลยกลายเป็นมาตรฐานเนี่ยว่า รัฐธรรมนูญอเมริกามันให้อิสระแก่ประชาชนมาก
เออ
ว่าต่อให้คุณ ติดคดีอาญาอะไรต่างๆติดคุกอยู่ในคุกเนี่ย คุณก็ยังสามารถสมัครเป็น
เออเดี๋ยวเออเออ
ประธานาธิบดีได้เลยใช่ไหมฮะฉะนั้นทรัมป์จึงมีความรู้สึกเลยว่าตัวเองเนี่ยก็ถึงได้ move อย่างที่เห็นอยู่
เออ
แล้วก็ move เนี่ยโอ้โห
แรงมาก
ก็ แรงมากอย่างที่เรารู้กันอยู่นะครับชัยชนะที่ไอโอวาก็ดีที่นิวแฮมเชอร์ก็ดีล่าสุดที่เนวาดาใช่ไหมครับที่ไอลาสเวกัสเนี่ยนะฮะนะครับก็เรียกว่าชนะแบบถล่มทลายติดต่อกันอย่างต่อเนื่อง
เออเออ เออ ครับ ครับ
ตอนนี้ว่าเหลือนิกกี้เฮลี่คนเดียวอะที่ยังเป็นคู่แข่งอยู่
เออ เออ
แต่จะดูแล้วก็คงฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วโอกาสทรัมป์จะขึ้นมานี่สูงมาก
คงจะ คงจะถอย อืม
และทรัมป์เนี่ยให้สัมภาษณ์แต่เรื่องนี้น่าตกใจมากนะครับ
อืม
นะตัวอย่างเช่นในช่วงหลังตรุษจีนเนี่ย
อืม
ช่วงใกล้ๆตรุษจีนเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าไงครับ
อืม
ก็บอกเนี่ย ถ้าเผื่อเขาได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ยนะ ก็บอกเนี่ยนะ ถ้าเผื่อสมาชิกนาโต้เนี่ยไม่เพิ่มงบประมาณความมั่นคงขึ้นมาเป็นอย่างน้อย 2% ของ GDP เนี่ย
อืม
เขาจะยุให้ปูตินไปถล่มด้วย นอกจากไม่ช่วยเหลือแล้วนะฮะ เพราะว่าไอ้ Chapter 5 บทบัญญัติที่ 5 ของสมาชิกนาโต้เนี่ย
เออ
ชาตินาโต้ชาติใดชาติหนึ่ง ถูกศัตรูรุกรานเช่นถูกรัสเซียรุกรานเนี่ย
ต้องไปช่วย
อีก 29 ชาติต้องเข้าไปช่วยเหมือนกับว่าตัวเองถูกรุกรานด้วย
เออเออเออเพราะฉะนั้นทุกคนต้องลงขัน
นั่นคือไอ้ Chapter 5 อันเนี้ยที
เออเออ่
ทำให้ไอ้การเป็นสมาชิกนาโต้เนี่ยมันจึงมีความหมายมากไง
รู้สึกมีความมั่นคงอ่ะ
มีความมั่นคงนะทำให้ฟินแลนด์ก็ดีสวีเดนก็ดีต้องการสมัครเข้า
อ่าเออ คือใน 30 ประเทศหรือ32ประเทศเนี่ยถ้าถูกรุกราน30ประเทศต้องรุมกินโต๊ะเลย
ครับแต่ว่าทรัมป์ให้สัมภาษณ์อย่างว่านอกจากฉันจะไม่ช่วยเหลือคุณแล้วเนี่ย
ไปยุส่งเลย
จะยุด้วยโอ้โหนี่สะท้านสะเทือน
เออ ก็แสดงว่าเฮ้ยทุกคนต้องมาลงขันนะ
นะ
ถูกไหม
เขาบอกฉะนั้นแล้วคุณต้องเพิ่มประมาณอย่างน้อย
เออ 2%เออ
2% ไงปรากฏว่าไอ้ชาติ30ชาติเดิมเนี่ย
เออ
ก่อนรวมกับก่อนที่มีสวีเดนกับฟินแลนด์รวมเข้ามาเป็น 32ชาติเนี่ย
เออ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 
ก็มีเพียงแค่1 ใน 3อ่ะ
เออ
ที่มีงบประมาณความมั่นคงถึง 2% ของ GDP
เออ
นะครับหรือว่ากว่า 2% ของ GDP นอกนั้นไม่ถึงทั้งสิ้น
เออ
แม้แต่เยอรมนีประเทศพี่เบิ้มใหญ่ของนาโต้
เออเออเออ
ในยุโรปนี่นะฮะหรือว่าพี่เบิ้มใหญ่ของ
เออ
EU เนี่ย
ครับ
ก็ประมาณตั้ง 1% เศษๆเท่านั้นเอง
เออ
นะครับฉะนั้นแล้วก็บอกว่าฉะนั้นทรัมป์ก็เพราะไม่ใช่อันนี้เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่
เออ
เพราะว่าทรัมป์เองตอนเป็นประธานาธิบดีครั้งที่แล้วเนี่ยเราคงจำได้ว่าปี
เออ
2018 เนี่ยทรัมป์ขู่ว่าจะถอนตัวจากนาโต้นะฮะ
เออ
ไปไล่ดูประวัติแล้วจะเห็นได้ชัดว่าเหตุการณ์ม้วนเดียวกันเลยหนังม้วนเดียวกันเลย
เออ
ก็คือทรัมป์ก็ไปเคี่ยวเข็นล่ะ
เออ
ว่ามันเรื่องอะไรจะต้องทำให้สหรัฐอเมริกาต้องมาช่วยเหลือคุณตลอดเพราะว่าฐานทัพอเมริกาในเฉพาะในกลุ่มนาโต้เนี่ย
เออ เออ
ผมว่ามันรวมไปแล้วไม่น่าจะต่ำกว่า 50,000 คนละ
เออ
แล้วเพราะว่าฐานทัพอเมริการอบโลกเนี่ยมีประมาณสักร่วม800ฐานทัพนี่นะฮะ มันอยู่ในนาโต้เนี่ยผมว่าสักทหารเนี่ยประมาณตั้ง1
อืม
ใน 4นะอยู่1
อืม
ใน 4อยู่ในตะวันออกกลาง
อืม
ไอ้ตะวันออกกลางที่กำลังมีปัญหากันอยู่ขณะนี้นะครับอยู่ในคูเวตก็ดีโอมานก็ดีนะครับ
ครับครับครับ อืม อืม
UAE ก็ดีหรือว่ากาตาร์ก็ดีเนี่ยรวมกันแล้ว 50,000 คน 50,000 กว่าคน
อืม อืม
แล้วก็อยู่มากที่สุดก็อยู่ในเอเชียแปซิฟิกอีกประมาณร่วมแสนคน
อืม
ตั้งแต่ก่อกรมลงมานี่นะฮะ
Yeah.
นะครับเขาบอกเนี่ย โอ้โหทหารของเขาที่ประจำการอยู่ยุโรปเนี่ยกองทัพฐานทัพต่างๆก็ต้องออกเงินช่วยเหลือตัวเองโดยสหรัฐอเมริกานะครับ
เออ
แล้วทำไมคุณไม่ดู ฉันมาช่วยปกป้อง
เออ
บ้านเมืองของคุณอ่ะมาที่ภูมิของคุณอ่ะฉะนั้นแล้วคุณก็ต้องอย่างน้อยเนี่ยคุณต้องเพิ่มงบประมาณความมั่นคง
คุณก็ต้องช่วยคุณก็ต้องช่วยสนับสนุนด้วย เออ
ขึ้นมาตามที่มีการเรียกร้องมาโดยทรัมป์มาตลอดก็คือต้อง
เออ
2% ของ GDP
2% เออ
นะครับฉะนั้นก็ทรัมป์ถึงได้โกรธมากในพวกนี้ในการ
เออเออ
ไปหาเสียงที่เนวาดาไงที่ให้สัมภาษณ์นี่นะไอ้ล่าสุดนี่นะ
เออ เลยถึงเวลาอัดเลย
นี่นะครับ อ่านเลยนะครับ
เออเออ
แล้วตอนนั้น
แต่ก็สะเทือนกันหมดที่แบบเนี้ย
ปี 2018 นี่ห้ามทัพกันอุตลุดเลยนะฮะ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นชอนโบตันก็ดีไม่ว่าจะเป็นอะไรครับ
เออ
จอห์นเคลลี่นะที่เป็นผู้บัญชาการกองทัพเดิมนี่นะฮะที่อยู่ในกองทัพไออยู่ในเพนทากอนเนี่ย
อาจารย์มาท่านที่หนวดเยอะๆเออเออเออ เออเออ เออ
ก็ออกมาห้ามทัพกันอย่างหนักจนกระทั่ง อเมริกาไม่ได้หลุดออกมาจากนาโต้ถ้าออกหลุดออกมามันก็ไม่จืดอะใช่ไหม
เออ
นะครับ
เออ
และไอ้งวดเนี่ยโอ้โหมันก็เลยสร้างความสั่นสะเทือนอย่างมากนะฮะ
เออ
ในกรณีของสมาชิกนาโต้
ครับ
ว่าอเมริกาถ้าเผื่อว่าเกิดเปลี่ยนท่าทีขึ้นมาอย่างนี้แล้วเนี่ยเป็นไงครับโอ้โหนะและยิ่งมาปูตินให้สัมภาษณ์นี้โอ้โหมันยิ่งทำให้เป็นไงฮะ
เออ เออ
และระหว่างที่ทำให้สัมภาษณ์ผมเปิดดูคลิปของเขานะระหว่างที่สัมภาษณ์ไอ้เรื่องเนี้ยด้วยความเกรี้ยวกราดด้วยท่าทางโอ้โหสมาชิกสาวกรีพับลิกันเนี่ยตบมือกันเกรียวกราวเฮกันสนั่นหวั่นไหวนะฮะนะครับนะฉะนั้นมันก็แสดงให้เห็นว่าคนอเมริกันจำนวน
เออ เออ เออเออ เฮ้เฮ้เลย เออ
ไม่น้อยแหละที่
ที่เอาด้วยที่เห็นด้วยที่เห็นด้วยเออ
เอาด้วยกับทรัมป์ที่เห็นด้วยนะหรือว่าไม่เห็นด้วยต่อการที่จะไปช่วยเหลือยูเครน
เพราะว่า ไม่ใช่มันออกไม่ใช่มานั่งออกเงินเป็นพี่ใหญ่คนเดียวอ่า
ใช่ใช่ฉะนั้นแล้วเนี่ยเหตุการณ์ การออกมาให้สัมภาษณ์ของปูตินต่อทักเกอร์คาร์สันเนี่ยนะ
เออ
มันมีผลยังไงครับ
เออ
คือหนึ่ง ทำให้การผ่านงบประมาณ โดยสภาคองเกรสนะฮะซึ่งจะไปช่วยเหลือยูเครนเนี่ยซึ่ง ดิโมแครตพยายามผลักดันเต็มที่เพราะรู้ว่ามันเป็นปีสุดท้ายไง
เออ เออ
นะครับฉะนั้นถ้าคุณไม่พยายามจัดการกับปูตินให้เต็มที่เนี่ย
เออ
เกิดทรัมป์ขึ้นมาเนี่ยคุณจะไปจัดการต่อได้ยังไงล่ะ
เออ
นะครับเพราะว่ามันคงจะเปลี่ยนนโยบายเป็นหน้ามือไปหลังมือเลยใช่ไหมฮะ
และนี่แหละเขาบอกเขาจะหยุดสงครามภายในวันเดียวหยุดเลย
นะครับ
เออ
ครับจากนั้นเป็นไงฮะมันก็พอทรัมป์มีท่าทีแบบนี้
เออ
แล้วก็ปูตินก็มาให้สัมภาษณ์ในช่วงเวลาใกล้เคียงกันนี้เป็นไงครับ
ครับครับ
ก็แสดงว่าไอ้งบประมาณที่จะผ่านสภาคองเกรสโดยเฉพาะยิ่งสภาล่างนะฮะไอ้สภาเฮาส์เนี่ยนะฮะ
เออ ยิ่งหมดโอกาสดิ
ซึ่งรีพับลิกันคุมเป็นเสียงข้างมากอยู่เนี่ยก็ยังยากลำบากมากไอ้สภา
เออ เออ
Senate หรือว่าวุฒิสภามันก็โอเคแหละเพราะว่าเดโมแครตมีคะแนนเสียงเกินอยู่สักหน่อยหนึ่งก็อาจจะไปหาไอ้
เออ เออ อ่า
bipartisan บางส่วนมา support ใช่ไหมฮะแต่สภาละกว่ามันจะผ่านพ้นเนี่ยมันก็คงจะเรียกว่าโอ้โห
ครับ อืม
คงจะนะครับทุลักทุเลอ่ะยิ่งโดนัลด์ทรัมป์มาให้ ความเห็นอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ
อืม
มันก็มาจากไอ้กรณีของไอ้การให้สัมภาษณ์ของปูตินมันก็ทำให้คนอเมริกันจำนวนมากเนี่ย
อืม
ก็คนไปดูล้านสองล้านวิวในร้อยร้อยร้อยสองร้อยล้านวิวในเวลาเพียงแค่
100 200 ล้านวิว ก็คือ
2 วันเนี่ย
น่าจะมีความรู้สึกหรือที่เป็น positive thinking กับรัสเซียมากขึ้น
ใช่ใช่
เพราะเขาเป็นเหมือนกับเขาเป็นผู้ถูกกระทำถูกไหมอาจารย์
ใช่ใช่ ผู้ประสบความด้วยนะเพราะว่ามันได้
เออ
เพราะอะไรเขาเพราะคนมันเพราะว่าคนครึ่งค่อนประเทศอะ
แล้วก็ แล้วอเมริกันก็ไม่อยากจะเอาเงินไปทุ่มเรื่องสงครามอ่ะ
ใช่ใช่
เพราะเศรษฐกิจคนในประเทศก็แย่อยู่แล้วถูกไหมฮะ
ใช่ ครับครับ ครับ
เราจะเห็น homeless people เยอะมากตอนนี้ แล้วไงต่อครับอาจารย์
ดังนั้นเป็นไงครับล่าสุดเนี่ยโอ้โหสิ่งที่ทำให้ไบเดนถูกวิพากษ์วิจารณ์มากเนี่ยคุณตังดรตังรู้เรื่องอะไรไหมฮะ
อืม
ใช้ TikTok หาเสียงครับ โอ้โห อันนี้สนั่นหวั่นไหว และคนที่ออกมาวิพากษ์อย่างวิจารณ์อย่างมากก็คือเดโมแครตด้วยกัน
ใช่ไหม เออ
ซึ่งเป็นประธานฝ่ายข่าวกรองของกรรมาธิการฝ่ายข่าวกรองของวุฒิสภา
เออ เออ เพราะตัวเองไปกีดกัน TikTok อยู่นี่ใช่ไหม
เพราะว่าก่อนหน้านั้นไปประกาศห้ามว่าไม่ให้ข้าราชการใช้ไม่อะไรต่างๆ
ไม่ให้เขาใช้เนี่ย เออเออ
หาว่า TikTok เป็นภัยความมั่นคงแห่งชาติ
เออ
เรียกเอาไอ้ผู้จัดการ TikTok ประจำอเมริกามาไต่สวนในรัฐสภานะฮะโอ้โหนะครับ
เออ
ไอ้สสสวของพรรครีพับลิกัน เช่นทอมคอตตันก็ดี เล่นงานซะโอ้โหเนี่ยที่เป็นคนสิงคโปร์นะฮะเรียกว่าหนักหน่วงรุนแรงนะฮะแต่ว่าเป็นยังไงครับ
ตีกระจุยเลย เออ เออ
ในที่สุดไบเดนมาใช้เอง
เออ
เพราะอะไรครับแล้วก็ถามของเราว่าคนอเมริกันทุกวันเนี่ยใช้ TikTok อยู่กี่ล้านคน
เออผมว่าไม่ต่ำกว่า200 ล้าน
170 ล้านคน
เออ
170 ล้านคน
ขนาดไปห้ามนะ
ครับ และ
ขนาดห้ามโดยราชการนะ
โจรมากคือคนหนุ่มสาว
เออ
นะครับนะ
เออ
ฉะนั้นแล้วถ้าคุณต้องการหาเสียงกับคุณหนุ่มสาวเนี่ยคุณไม่ใช้ TikTok เนี่ย
เออ
คุณเสียเปรียบไหมถ้าเบื่อว่าฝ่ายทรัมป์เกิดหันมาใช้นี่นะฮะอะไรต่างๆเนี่ยนะเพราะเขาไม่มีอะไรจะเสียเนี่ยเขาไม่ได้เป็นรัฐบาลไม่ได้เป็นคน
คุณเข้าไม่ถึงอ่ะ เออ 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 ไม่ควรไปห้าม
ไปห้ามอะไรต่างๆใช่ไหมฮะโอ้โหนี่กลายเป็นเรื่องใหญ่เลย
เออ เออ
นะครับ เพราะว่า
แล้วแก้ตัวยังไงเนี่ย
โอ้อันนี้ก็ผมว่ามันก็เพิ่งให้สัมภาษณ์
สะเทือนหมดเลย
ผมเห็นสื่อเมื่อ เมื่อเนี่ยวันเนี้ยวันนี้วันที่เราอัดรายการอยู่นี่นะฮะนะครับนะ
อืม
ครับก็ฉะนั้นมันก็จะเห็นแหละนะฮะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยถ้าเผื่อโดนัลด์ทรัมป์เกิดขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
เออ
แน่นอน ผมคิดว่าเขาจะดำเนิน Vodka Diplomacy ก็คือหันกลับไปประกบ
<laughs> กับรัสเซียเออเออ
รัสเซีย แล้วก็ไปคือญาติดีกับรัสเซีย
เออ
แล้วมันก็แน่นอนแหละคนที่ถูกลอยแพมะแน่ๆก็คือเซเลนสกี้
เออ
แล้วจากนั้นมันก็เลยตอนนี้มันก็เลยทำให้ทั้ง
แต่นี่ผมว่าตอนนี้เซเลนสกี้ก็ค่อนข้างจะอยู่ใน
ยุโรปเนี่ย
position ที่ insecure แล้วนะ
ใช่ insecure
ไม่แน่นอนละมากอย่างมากเลยนะ
ครับ แล้วก็ทำให้นาโต้เนี่ย insecure ตามไปด้วยเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเผื่อเกิดทรัมป์ไม่ยอมช่วยต่อ
เออ แต่ไม่ insecure ถ้าบอกถ้ายอม
คุณอยากจะรบต่อคุณต้องออกเงินเองไง
ถ้ายอมลง 2% GDP
นะครับ อย่างน้อยคุณต้องลง 2%ของ GDP แหละ
ผมว่าอันนี้เปิดการเป็น ขู่แล้วเอาจริงด้วยนะถ้าเป็นอย่างนี้นะ
แล้วก็ต่อไปคือลองลง 2%ของ GDP ก็มาซื้ออาวุธอเมริกาไง
เออ
<laughs> นะครับ นะ
แต่ก็เก็บเงินอีก
นะครับ
ลักทรัพย์อีกพวกนักค้าอาวุธอเมริกาก็ happy สนับสนุนรัฐบาลต่อ
ใช่ใช่ใช่ happy นะหรือว่าหลายชาติในยุโรปที่ผลิตอาวุธขายก็ happy แหละฝรั่งเศสอะไรพวกนี้ไหมฮะ
เออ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 
นะครับ ครับ และข้อสำคัญคือแล้วปูตินขณะนี้ญาติดีกับคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนืออย่างมาก
เออ เออ เออ
เป็นไงครับ แล้วทรัมป์เองก็มี
มีความสัมพันธ์อยู่
มิตรไมตรีกับคิมจองอึนอยู่
เออ
พบกันตั้งกี่ครั้งอ่ะงวดที่แล้วใช่ไหมครับนะทั้งที่สิงคโปร์ทั้งที่ฮานอย
เออ สมัยเป็นประธานาธิบดีอ่ะเออ
ยังไปเหยียบพื้นที่เกาหลีเหนือที่ปันมุนจอมที่เส้นทาง38ด้วย
เออที่เออเออ เออ
แล้วเป็นไงครับ
เออ
ถ้าทรัมป์นอกจาก ใช้ Vodka Diplomacy แล้วยังใช้
เออ
Kimchi Diplomacy ด้วย
โอ้โห
มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้โห
มันก็จะไปฝืนกับนโยบายของด
ไบเดนหิมดเลยอืม
โมแครต ที่ว่าเรียกว่าร้อย <laughs> เพราะว่าเรียกว่าเลี้ยวโค้ง360องศาเลยใช่ไหมฮะนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บ แน่นอนการเกมต่อสู้ทางการเมืองเนี่ย
อืม
โดยใช้ตัวแปรของนอกประเทศเนี่ย
อืม
มันคงจะแหลมคมอย่างมากนะในตลอดช่วงก่อนมีการเลือกตั้ง
อืม
ในวันที่ 5 พฤศจิกายนในปลายปี 2024 นี้ครับ
โอ้โห น่ากลัวมากนะ
ครับ
น่ากลัวเลยว่าทำเป็นคู่ต่อสู้ที่รุกฆาตเลย
ครับ
นะฮะอาจารย์ฮะแล้วดูจากณเวลานี้ถือว่า เป็นต่ออย่างมากด้วยนะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาต่อเรื่องของ การที่เท็กซัสประกาศตัวจะแยกตัวออกจากสหรัฐอเมริกานั้น มันมีปัจจัยลึกๆสำคัญอะไรที่ หลายท่านอาจจะนึกไม่ถึง มาฟังบทวิเคราะห์กับท่านอาจารย์สมภพช่วงนี้วันนี้ลาไปพร้อมกับท่านอาจารย์สมภพมารังสรรค์ต้องกราบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างนี้ครับเอาละครับอย่าลืมติดตามชมหมุนตามโลกทาง Merit TV Facebook ทั้ง YouTube Fanpage ได้นะครับทุกเวลาที่ท่านต้องการมีแต่เรื่องที่เป็นสาระเป็นบทวิเคราะห์ กับผู้ที่มีความรอบรู้และก็ลึกซึ้งในรายละเอียดนะครับ อย่าลืมนะครับดูช่อง 5 กด 5 วันนี้ผมขออนุญาตลาไปพร้อมกับท่านรองศาสตราจารย์ดร.สมภพมานะรังสรรค์ครับสวัสดีครับ
พระอาจารย์ครับ หลายคนอาจจะเผลอทำสิ่งที่ผิดโดยไม่ตั้งใจ พระอาจารย์มีวิธีทำยังไงให้ออกจากความรู้สึกผิดนั้นได้บ้างครับ
โบราณบอกว่าชีวิตของเรานั้น ดีไม่ทั่ว
ครับ
ชั่วไม่หมด
อืม
ดีไม่ทั่วชั่วไม่หมดก็หมายความว่า มันไม่มีใครหรอกนะที่ดี
ครับ
100% และขณะเดียวกันก็ไม่มีใครหรอกที่มันจะชั่ว
ครับ
100% มนุษย์ปุถุชนนั้นก็มีดีปนชั่วมีชั่วปนดี
ครับ
ทำผิดทำถูกบ้างเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเราตระหนักรู้อย่างนี้เราก็จะสามารถอภัยให้ตัวเองง่ายๆ
ครับ
พอเราอภัยให้ตัวเองได้ ว่าอ๋อที่เธอผิดพลาดเนี่ยที่เธอหกล้มหกลุกเนี่ยที่เธอทำผิดบ้างทำถูกบ้างเนี่ย
อืม
จนเธอต้องมารู้สึกผิดกับตัวเองนั่นก็เป็นเพราะว่าเธอไม่ใช่เทวดาลอยมาจากฟากฟ้าที่ไหน
ครับ
เธอเป็นมนุษย์ปุถุชนเท่านั้นเอง
อืม
พอเราตระหนักรู้ว่าอ๋อเพราะเราเป็นมนุษย์ปุถุชนคนมีกิเลสไง
ครับ
เราถึงยังทำผิดทำถูกกันอยู่
ครับ
พอเราตระหนักรู้อย่างนี้เราจะปลดปล่อยตัวเองได้
อืม
เราจะให้อภัยตัวเองได้
ครับ
การที่เราตระหนักรู้ว่าเรายังเป็นมนุษย์ปุถุชนมันเป็นทั้งจุดอ่อนและจุดแข็ง
ครับ
ความเป็นปุถุชนมันเป็นจุดอ่อนคือเราไม่สามารถ ควบคุมหรือบังคับบัญชาชีวิตของเราให้มันดีไปเสียทุกเรื่อง
ครับ
เพราะว่าเรายังมีกิเลสเป็นแรงจูงใจ
ครับ
ใช่หรือไม่ นี่มันเป็นจุดอ่อนแต่ขณะเดียวกันมันเป็นจุดแข็ง
ครับ
ก็เพราะว่าเราเป็นปุถุชนเนี่ยเราถึงสามารถพัฒนาตัวเองให้เป็นอารยชนได้
ครับ
ไม่มีพระอรหันต์องค์ไหนนะเกิดมาแล้วก็บริสุทธิ์หลุดพ้นเลยไม่หรอก
อืม
พระอรหันต์เหล่านั้นอารยชนเหล่านั้นท่านก็เป็นปุถุชน
ครับ
ท่านก็เคยทำผิดท่านก็เคยทำถูก บางท่านบางคนก็ไปทำผิดทำอะไรแย่ๆมากมายจนรู้สึกหม่นหมองคลองเศร้าถึงที่สุด
ครับ
แล้วความทุกข์ก็บีบคั้นจนต้อง วิ่งไปหาพระพุทธองค์
ครับ
นะลูกก็เคยอ่านประวัติของพระอรหันต์หลายรูป
ครับ
พอเจอทุกข์หนักๆเจอปัญหาหนักๆก็อยากจะหนีทุกข์
ครับ
ความทุกข์ก็เลยเป็นประตูที่เปิดไปสู่ความสุข
อืม
เหมือนสำนวนเซนที่บอกว่า no mud no lotus
ครับ
ไม่มีตมก็ไม่มีบัว
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นจุดที่เราเป็นปุถุชนถ้าเราเข้าใจจุดนี้ มันเป็นทั้งจุดอ่อนและเป็นจุดแข็ง
ครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งจุดอ่อนคือเราอาจถูกครอบงำด้วยกิเลส
ครับ
และนั่นแหละทำให้เราไม่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกต้องไปเสียทั้งหมด
ครับ
แต่จุดแข็งก็คือเมื่อเรารู้ว่าเราเป็นปุถุชน เราล้มตรงไหน
ครับ
เราลุกตรงนั้น
อืม
และบอกตัวเองว่าเธอนะยังมีโอกาสที่จะฝึกหัดพัฒนาได้เสมอ
ครับ
ไม่มีใครเป็นอารยชนมาตั้งแต่เกิด
ครับ
อารยชนทั้งหมดนั้นก็ล้วนแล้วแต่ผ่านความเจ็บช้ำน้ำใจผ่านความเจ็บปวดมาทั้งหมด
ครับ
แต่ว่าเขาไม่หยุดอยู่ตรงนั้นเขาไม่ขึงเขาไม่มัดเขาไม่ตรึงตัวเองไว้กับความหม่นหมองครองเศร้า
อืม
แต่ว่าเขาเจ็บจากเรื่องไหนเขาเรียนรู้จากเรื่องนั้น
ครับ
แล้วก็ปลดปล่อยตัวเองให้หลุดพ้นออกไป
ครับ
พูดสั้นๆล้มตรงไหน ลุกตรงนั้น
ครับ
เจ็บจากเรื่องไหนตื่นรู้จากเรื่องนั้น ถ้าตระหนักอย่างนี้ก็ให้อภัยตัวเองแล้วก็ move on
ครับ